อ่ะของผมวันนี้ปิดท้ายคุณธีระครับ
ครับ
ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับเรื่องของความเติบโตก้าวหน้าในการปรับปรุงประเทศไทยไปสู่ความเป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนนับจากนี้ไป
อืม
อ่ะก่อนอื่นไปชม เอ็ม วี กันก่อนครับ
ครับ
บริษัทประเทศไทย บอกว่าวันอารยสถาปัตย์ไทย
ผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะได้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกในความเป็นอารยสถาปัตย์ด้วย
อ้าวน้องเขาไปไหนอ่ะ
ดูฮะ น้องปูเป้ฑูตอารยสถาปัตย์ของเราอีกคนหนึ่งเสร็จจากงานที่ทำเนียบงานใหญ่พบนายกยิ่งลักษณ์
เออ เออ
ต้องเดินทางไปที่หาดใหญ่ ไปโชว์ตัวครับ
อ๋อ
น้องเขาฮอตมากมีหลายกิจกรรม
แล้วน้องเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์อะไรไปอ่ะ
ก็บังเอิญไปไม่ทันครับรถจะออกแล้ว ก็เลยไหว้วานพี่ตำรวจที่ทำเนียบเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่หน้าปากซอยทำเนียบ
อ๋อหน้าประตูทำเนียบ
หน้าประตูทำเนียบ
แล้วเดี๋ยวน้องเขาต่อรถเอง
เจ้าต่อรถไปเองฮะดูฮะเห็นไหมฮะเป็นฑูตก็ดีอย่างนี้นี่เองฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เออ
นอกจากสวยสง่า ใส่ใจสังคมเนี่ย
เออ
ก็ยังเป็นขาลุยที่ทุกรูปแบบนะครับ
อืมอืม
ติดดินอีกต่างหากดูนะฮะ
นี่ฮะ
เป้ไปก่อนนะคะพี่อ๋อยค่ะพี่ต้องรีบแล้วค่ะ
ไม่วันหลังคุณกฤษณะก็กูจะเอาน้องปูเป้มานั่งนั่งคุยในรายการด้วย
เออไม่เร็วนะ
เออมาแบบนั่ง
นี่มีตั้งหลายคนทำไมปูเป้คนเดียวนี่น้องไอซ์ก็น่ารัก
เอาน้องปูเป้มานั่งบ้างแล้วก็
ความคิดความอ่านดี
เริ่มจากการน้องปูเป้มานั่งตรงกลางมานั่งคุยกันก่อนพอนานวันเข้าเนี่ยคุณกฤษณะไม่ต้องมาให้น้องมา
ให้น้องมาอย่างเดียวแล้ว นี่อ้าวไหนๆก็ไหนๆฮะหลังจากที่เราไป ร่วมประชุมบูรณาการครั้งประวัติศาสตร์ประเทศไทยโดยนายกหญิงยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นประธานการประชุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับสิบเก้ากระทรวงทุกกระทรวงในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยมาร่วมประชุมด้วยกันนะฮะบวกอีกสองหน่วยงานคือสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ อืม
ซึ่งจากนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวท่านนายกกลับมาจากฟินแลนด์แล้วก็จะจัดงานคิกออฟสิบเก้าเมษายนนะครับ ใครที่เคยไปจอดแทนที่ที่จอดรถของมนุษย์ล้อตามปั๊มปตทตามศูนย์การค้าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยพี่ตำรวจจะเล่นงานแล้ว
ปรับเลยจับ
ต้องเอาอย่างนั้นเลยครับเอาแบบสิงคโปร์แล้วครับ จะขอความร่วมมืออย่างเดียวไม่พอครับสำหรับคนบางกลุ่มนะครับ
จะเครียดเลยเหรอ
จะเครียดเลยครับโบยเลยครับ ประจานด้วยครับ
เครียดด้วยเหล็ก
ที่ ที่จอดรถวีลแชร์หายากอยู่แล้วยังไปจอดแทนเขาอีก
จะเครียดด้วยที่ล็อกล้อเลย
เครียดอีกทุกตอน ดีแล้วดูนี่ท่านนายกเป็นประธานการประชุมรอบนี้เนี่ยชั่วโมงเศษๆรอบแรกเนี่ยชั่วโมงครึ่งที่ผมเล่าให้ฟังจำได้ไหมฮะ
นี่ชั่วโมงกว่า
รอบนี้ชั่วโมงกว่ารัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมท่านสันติพร้อมพัฒน์ว่าการคมนาคมดรชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าการกระทรวงวิทย์วรวัฒน์เอื้อพิญญกุลนี่นะฮะสำนักนายกวราเทพพัฒนากรมากันแน่นห้องประชุมเลย
อืม
นะครับ
อืม
เสียดายดรเฉลิมออกไปก่อน
นี่นี่ชุดใหญ่นะเนี่ย
ชุดใหญ่เลยฮะ
โอ้โห
นะครับนี่ฮะแต่ว่านายกเนี่ยพอประชุมได้ชั่วโมงเศษๆถ้ามีภารกิจเร่งด่วนก็ต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่อ
นี่ดู
ก็นี่ดรชัชชาติคมนาคมฮะ
ตอนแรกดูเผินๆนึกว่าประชุมครม.สิ
ใช่ใช่นี่โอ้นี่ใหญ่กว่าคอรมอ
นะ ใหญ่กว่าโอ้โห
ใหญ่กว่านี่ฮะเพราะมีคนอื่นเข้าไปแจมด้วยคอรมอมีแต่รัฐมนตรีไงฮะ
เพราะว่าเขาเอาฝ่ายปฏิบัติลงไปด้วยใช่ไหม
ใช่จะถูกต้องเลย
ไปไปฟังรับมอบนโยบายอยู่นั่นเลย
ถูกต้องเลยฮะคุณจิระเข้าใจแจ่มแจ้งทะลุปลุกโปร่งมาก
เออ ประเสริฐแท้
ประเสริฐมากเลยไม่เฉพาะฝ่ายนโยบายนะครับ
ครับ
เพราะฝ่ายนโยบายเนี่ยก็สั่งเร่งรัดอะไรกำชับอะไรเงี้ยนะแต่ว่าคนที่จะทำให้เกิดเนื้องานจริงๆจับมาต้องได้เนี่ยคือฝ่ายปฏิบัติการ
อืม เออใช่
ตั้งแต่ปลัดลงมาถึงอธิบดีถึงผอ.ถึงหัวหน้าหน่วยงานนี่พี่ตำรวจมานั่งแล้วฮะ นี่จากนี้ไปใครมาทะเลอะทะล่าจอดที่จอดรถวีลแชร์นะครับโดนจับปรับลูกเดียวครับ
อืมตามห้าง
ตามห้างตามปั๊มปตทตามอะไรเงี้ยนะครับคือเขาทำที่จอดรถไว้ดีนะครับหลายที่นะครับ
ตามหน่วยงาน หน่วย จะหน่วยงานไหนก็ตามใช่ไหม
ทุกที่เลยครับ
ถ้ามีที่จอดรถสำหรับวีลแชร์มีสัญลักษณ์อยู่ที่พื้น
ใช่
เราสุ่มสี่สุ่มห้าไปจอด
คนปกติมักง่ายไปจอดแทน
เออ
โดนเล่นงานกันจากนี้ไปฮะ
ส่วนมากจะแกล้งทำไมไม่รู้
ไม่ได้ครับกฎหมายมีแล้วห้ามไม่รู้ไม่ได้ครับจะอ้างไม่ได้ครับนะฮะนี่นะฮะอ่ะคุณธีระครับ เราก็มีความเติบโตก้าวหน้ามาพอสมควรกับการช่วยกันร่วมกันรณรงค์ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์นะครับ
ครับ
ซึ่งล่าสุดก็อย่างที่ทราบไปแล้วนะครับว่าหัวหน้าฝ่ายนโยบายคือนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเอ้นี่ดรสดศรีสัตยธรรมหรือเปล่าครับเนี่ย กกตไม่ใช่นะคล้ายๆยังว่ากกตเกี่ยวอะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่มาทำไมล่ะ <laughs> ไม่ใช่
คล้ายๆนั่นแหละครับ นายกลงมาเล่นมาลุยขนาดนี้
เนี่ยผมชอบพี่คนเสิร์ฟกาแฟมากเขาพลิ้วมากเลยนะ
ฮะ
ดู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 เอวเขาดิ
พิ้วไง พุงหรือเอว
เมื่อกี้ตอนเขาเอียงอ่ะ
นี่พี่ครับว่าให้มีมาตรการลดพุงอยู่นะครับพี่อย่าพุงยืดมาทำไมครับเนี่ย
เขาเอวเขาพลิ้วมาก
นะครับนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรลงมาลุยขนาดนี้
อืม
ผมเลยบอกที่ประชุมที่ผมพูดเนี่ยนะครับว่าท่านทั้งหลายครับ วันนี้คือวันพุธที่ผ่านมาเป็นวันประวัติศาสตร์ที่พวกเราทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วม
อืม ครับ
และมีส่วนช่วยได้อย่างมากในการทำให้ประเทศชาติเราเนี่ยหายขาดจากความพิการ
อืม
นะครับเพราะท่านแต่ละกระทรวงทั้งสิบเก้ากระทรวงหมดประเทศไทยเลยนะครับอีกสองหน่วยงานเนี่ยจะช่วยกันผลักดันประเทศชาติของเราเนี่ยไปสู่ความเป็นเมืองหลวงหรือเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียน และนี่ก็
อืม
เนี่ยอินสตาแกรมของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ไปโพสต์ภาพนี้ไปลงเนี่ยนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
อินสตาแกรมนายกปูเนี่ยนะฮะ
อ๋อเออเออ
ใครสนใจเข้าไปดูได้ที่ปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ นะครับ นี่นี่ไงเออลงแต่วันพุธอ่ะเออเรายกให้ทีมงานถ่ายแล้วลงเองเลยนะ
<laughs> เออ เหรอ
เอออันนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อกับนายกแบบส่วนตัวส่วนตัวอีกช่องทางหนึ่ง
อ๋อคุณกฤษณะไปวันพุธ
ใช่ใช่
หนังสือพิมพ์เนี่ยลงภาพวันพฤหัส
วันพฤหัสใช่ฮะ
แต่อินสตาแกรมเนี่ยลงแต่วันพุธ
วันพุธเลยฮะ
เออ
นะครับอ่ะไปฟังเสียงน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่มาทำหน้าที่เป็นฑูตอารยสถาปัตย์แล้วก็ได้ไปพบไปฟังนายกพูด เป็นที่ประชุมเวทีระดับประชาคมอาเซียนระดับชาตินะครับ
ครับ
น้องๆอายุ สิบแปด เจมมี่อายุ ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยรู้สึกยังไงคิดอย่างไรกับสิ่งที่ทำมาจนถึงวันนี้และอนาคตจากนี้ไปไปคุยกับฑูตอารยสถาปัตย์กันหน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับแล้วก็จะเชิญรุ่นใหม่ๆเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยทั้งที่เรียนอยู่และจบแล้วเนี่ยมาเป็นฑูตอารยสถาปัตย์ปีที่สองด้วยครับ
ได้ค่ะ ค่ะก่อนอื่นต้องบอกว่าคำว่าจิตอาสาทุกคนสามารถทำได้ค่ะ แล้วก็เวลาเราสามารถแบ่งเวลามาทำได้แม้แต่ไม่ใช่ที่นี่ก็ได้หรือจะอยู่ข้างนอกเราก็สามารถทำได้ค่ะ แค่เราช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆและก็น้องๆทุกคนนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีถึง สามสิบ ปีค่ะ ถ้าใครที่มีจิตอาสาก็ขอให้มาร่วมโครงการกับเราได้ค่ะ
ภูมิใจนะคะกับกับตำแหน่งนี้ฑูตอารยสถาปัตย์นะคะก็เราก็ช่วยกันรณรงค์ส่งเสริมนะคะให้เอ่อทั้งสังคมแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมีอารยสถาปัตย์มากขึ้น
ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าได้ทำตรงนี้เนี่ยได้ประสบการณ์ชีวิตอย่างมากๆเลยนะคะ อยากจะชวนชวนเอ่อเพื่อนเพื่อนๆนะคะ สมัครได้นะคะ แล้วก็มาดูรายละเอียดได้ที่ Facebook ของเรานะคะ
To all people in Thailand, uh, I would like to invite you to join us in Universal Design Ambassador for People with Disability. Thank you very much.
เครื่องเลยฮะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเลยครับ
อาเซียนของแท้ เดี๋ยวต้อง
นี่น้องเจมมี่เป็นฑูตอารยสถาปัตย์เราเลยเข้าสู่อาเซียนเนี่ย
ความจริงมันต้องมี ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ
ญี่ปุ่นนะฮะ
เออภาษาจีนด้วย
โอโอไฮโยโกเซมา อาริกาโตไฮ
ภาษาจีนด้วย
เอากันเลยเหรอ
เออ
เอาเอาภาษาอังกฤษอย่างเดียวก่อน
เอาภาษาจีนเดียวก่อนได้ได้ได้
เดี๋ยวค่อยขยายเดี๋ยวมันมาเยอะเกินไปเรารับไม่ไหวนะฮะ
อืมอืมอืม
พออย่าจีนมานี่พันกว่าล้านนี่แค่หนังเอ่อเรื่องหนึ่งก็ทำโดดทลายเนี่ยเชียงใหม่ยังรับคนจีนไม่หยุดเลยเดี๋ยวรายการฑูตเราไปด้วยนี่ยุ่งกันใหญ่มันเยอะเกิน
ไม่พบพบผมเห็นไงว่าคนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยนี่เยอะและส่วนมากเป็นแบบพวกอาม่าอากงเนี่ยนั่งรถเข็นนะ
อ๋อ เออใช่โอ้โห
ผมสื่อสารให้คนกลุ่มนี้รู้ด้วยสิ
คุณธีระนี่ประเสริฐจริงๆเลย
ภาษาไทยผม
นี่ผมยังลืมไปเลยเนี่ย
ผมมองทะลุหมดอะ
ลืมมาม่าคงเออใช่ใช่รู้มาก
ทะลุหมดอะ
นี่แหละครับก็มาช่วยกันก็ขอเชิญนะครับอาม่าอากงอาแปะอาซ้ออาซิมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมีลูกหลานท่าน
เออ
อายุ สิบห้า ถึงไม่เกิน สามสิบ ปีก็ส่งมาร่วมโครงการบำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวมในการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจนะฮะ
อืม
นำไปสู่อารยสถาปัตย์ของประเทศไทยนะ
ใช่ครับ
ทำทุกที่ทุกตึกทุกอาคารทุกแหล่งท่องเที่ยวทุกสถานที่สาธารณะให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เกิดความสะดวกและปลอดภัยสำหรับ คนทั้งมวลนี่ฮะส่งมาได้นะครับ
เออ นี่
ช่องทางต่างๆหน้าจอ Facebook อีเมล Twitter YouTube โทรศัพท์ส่งจดหมายตามแต่สะดวกเลย
ครับ
นะครับ
แล้วคุณกฤษณะก็จะเป็นคนคัดเลือกเองเลย
ใช่ครับก็จะมีคณะกรรมการทีมงานเราเนี่ยยี่สิบคนนะครับ
อืม
ต้องผ่านการเฟ้นหากลั่นกรองดูหน่วยก้านดูความคิดความอ่านดูดูความมุ่งมั่นตั้งใจด้วย
อืม มีเรามีคณะกรรมการในการคัดเลือกด้วย
ใช่ครับ
อืมอืม
นี่ฮะก็สองคนผมกับคุณธีระนี่แหละครับเป็นหลักฮะ
<laughs> มีคณะกรรมการในการคัดเลือกเออ
มีมีมีพูดเล่นอีกมีมี
คณะกรรมการชุดนี้ถือว่าโอ้โห
โอ้โหนี่เชิญประชุมมันยากมากครับแต่ละคนนี่ธุระพระ
ความ ผ่านการตัดสินมวยระดับโลกมาแล้วด้วย
ไม่ใช่ <laughs> ไปเกี่ยวอะไรกับเว้ยเรื่องของกิจกรรมเพื่อสังคมแล้วก็นางงาม
เอ อ ครับ
หนุ่มหล่อนี่จะจะขยายไปสู่วงการหนุ่มหล่อแล้วตอนนี้วันนี้มีมาสองคนนะทูตละ
อืม
คุณอ้ำอธิชาติชุมนานนท์ดาราจากช่องสาม
เออ
แล้วก็ปาร์คคุงก็จากช่องสามเหมือนกันก็มาช่วยกันรณรงค์ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์ทั่วประเทศไทยและอาเซียนนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
เอาละครับ ก็ยังส่งมาได้อยู่นะตามช่องทางต่างๆที่ได้บอกไปนะครับ
ได้เลยครับ ใช่ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ